มันหมักสมุนไพรนะครับ กระดูกไก่ดำเป็นอย่างไรใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเพื่อนๆ ขวดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทครับ ขวดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทครับ ตีทดลองใช้เองแล้วนะครับ ใช้ถึง สาม ขวดนะครับ ติดใจก็คือเอาไปให้พ่อตาใช้ขวดหนึ่งนะครับ ใช้เองขวดหนึ่งนะครับ ให้แฟนใช้ขวดหนึ่งนะครับ พอได้ผลแล้วนะครับ ก็จะมาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ น้ำมันนะครับ กระดูกไก่ดำนะครับ เป็นใบเป็นใบสมุนไพรไทยเนาะ ภูมิปัญญาโบราณเขาหมักกันไว้นะครับ แล้วเขาเอามาใช้นะครับ บรรเทาอาการนะครับ ปวดตามข้อนะครับ ปวดกระดูกแก้อักเสบต่างๆนะครับ แก้เลยเหรอ เอาว่าบรรเทาดีกว่านะครับ เส้นเอ็นพอฉีดตรงไหนมันติดขับรถใช่ไหมครับ พอขับรถแล้วก็จะเมื่อยก้นกบนะครับ แล้วเราก็ฉีดเข้าไปนะครับ อาการเมื่อยก็จะบรรเทาไปได้เยอะมากเลยนะครับ ว่าแมลงสัตว์กัดต่อยอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ แล้วก็วิธีการใช้ก็คือเอาไปฉีดนะครับ ตามจุดที่ต้องการนะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะก็รู้ วิธีการหมักใบสมุนไพรกระดูกไก่ดำเนี่ยก็สั่งมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปหมักให้เหนื่อยนะครับ เพราะต้องใช้เวลานะครับ บรรเทาแบบนี้ฉีดปื๊ดๆแบบนี้นะครับ ขวดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับ